สำหรับตัวแรกนะครับคือผลิตภัณฑ์วิตามินเกลือแร่สารต้านอนุมูลอิสระรวมไลฟ์แพ็คนะครับในเมื่อเราพูดถึงการต้านอนุมูลอิสระเราก็ต้องมีตัวแทนของอนุมูลอิสระตัวร้ายนะครับซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยถ้าในชีวิตประจำวันเราก็จะพบได้ในควันพิษมลภาวะสารเคมีความเครียดหรือแม้แต่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่แน่นอนว่าวันนี้เราคงหยิบมลภาวะหรือความเครียดมาทดลองไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะใช้ทดลองก็จะเป็นสารเคมีตัวนี้นะครับที่ชื่อว่าทิงเจอร์ไอโอดีนนะครับเป็นอนุมูลอิสระเราคุ้นกันดีกับการใช้มันฆ่าเชื้อเนาะเวลาใครเป็นแผลที่มันฆ่าเชื้อได้เพราะว่ามันเป็นอนุมูลอิสระที่ทำร้ายเชื้อได้แต่จริงๆมันก็ทำร้ายเราได้เหมือนกันในเมื่อโครงสร้างมันเป็นอนุมูลอิสระจึงใช้มันเป็นตัวแทนของอนุมูลอิสระในการทดลองนี้นะครับส่วนน้ำในสองแก้วนี้นะครับจะเป็นตัวแทนของน้ำเลือดของเราซึ่งท่านอาจมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมเป็นตัวแทนของน้ำเลือดเลือดมันสีแดงไม่ใช่หรอแต่จริงๆแล้วที่เลือดเรามีสีแดงครับเพราะเลือดเรามีเม็ดเลือดแดงแต่ถ้าเราเอาน้ำเลือดมาสกัดเม็ดเลือดแดงออกครับ น้ำเลือดเราก็จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้แต่มันจะใสแบบนี้ได้ถ้าเราไม่เจออนุมูลอิสระนะครับแต่ถ้าเจออนุมูลอิสระไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ทั้งสองแก้วรับอนุมูลอิสระกันไป แก้วละหนึ่งปื้ดนะครับผมนี่นะครับ แบบนี้นะครับ โอเค และคราวนี้ก็จะเห็นนะครับว่า น้ำเลือดนั้นไม่ขาวแล้วถูกไหมครับไม่ใสสะอาดแล้วเพราะว่าเจออนุมูลอิสระเข้าไปทำร้ายนะครับ ทั้งสองแก้วเลยจะมีสีเหมือนกันในลักษณะนี้นะครับ แบ่งให้ดูนะครับว่าเหมือนกันนะครับคราวนี้เราจะเปรียบเทียบครับการใช้ไลฟ์แพ็คนะครับซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับไปต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเรานะครับไลฟ์แพ็คหนึ่งซองจะมีสามเม็ดอย่างนี้ขนาดรับประทานคือเช้าสามเม็ดเย็นสามเม็ดหลังอาหารนะครับอันนี้แบงค์เอามาบดไว้แล้ว หนึ่งเม็ดนะครับ เอามาบดไปแล้วหนึ่งเม็ดตรงนี้เดี๋ยวดูว่าใส่ลงไปในหนึ่งแก้วนี้แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เรามาดูกันครับว่า ไลฟ์แพ็คช่วยอะไรในร่างกายเราบ้าง จะเห็นได้เลยครับจากสีเข้มๆนั้นตอนนี้สีกลายเป็น ใสแล้วครับนี่คือความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระของไลฟ์แพ็คถ้าเราปล่อยไว้ไม่มีตัวช่วยเนี่ย เราร่างกายเราเลือดเราก็จะสกปรกแบบนี้แต่ถ้ามีตัวช่วยก็ทำให้ต้านอนุมูลอิสระ กลับมาใสสะอาดได้แบบนี้ครับแต่ประสิทธิภาพยังไม่หมดเดี๋ยวมันจะคนต่อนะครับ พอคนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ๊ะทำไมสีมันส้มขึ้นเมื่อกี้มันใสไปแล้วนี่นะครับอันนี้สีที่ส้มขึ้นนี้มันอาจจะกังวลว่าถ้าคนไปนานๆเนี่ยมันจะกลายเป็นสีนี้หรือเปล่าแปลว่าอนุมูลอิสระกลับมาคืนชีพหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่ผีดิบคืนชีพไม่ได้สิ่งที่เป็นสีส้มนี้จริงๆแล้วไม่ใช่อนุมูลอิสระครับถ้าดูจริงๆแล้วมันคนละสีกันเนาะนี่คือสีของอนุมูลอิสระแต่สีส้มนี้คือสีของวิตามิน บี สอง นะครับซึ่งอยู่ใน ไลฟ์แพ็ค นั่นเองซึ่งเมื่อมันละลายออกมาก็จะแสดงให้เห็นสีส้มแบบนี้เพราะฉะนั้นการสาธิตนี้จะแสดงให้เห็นถึงสองอย่างเลยตอนแรกจากเข้มเป็นใสนั่นคือความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระแต่ต่อมาที่เห็นสีส้มนั่นคือแสดงให้เห็นว่ามีวิตามินเข้มข้นคือวิตามิน บี สอง ที่อยู่ในไลฟ์แพ็คละลายให้เห็นเป็นสีส้มเข้มๆแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้านึกถึงวิตามินเกลือแร่แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระก็สามารถทานไลฟ์แพ็คได้เลยเช้าสามเม็ดเย็นสามเม็ดหลังอาหารครับผมนี่คือประสิทธิภาพทั้งการต้านอนุมูลอิสระและ